วันนี้เรามาดูเขาเก็บมะพร้าวจากสวนสดๆกันนะคะ นี่มาเป็นทลาย
10เฮ้ยระวังโดนเขานะ
ตอนนี้มะพร้าวราคาดีมาก บอกว่าตอนนี้มะพร้าวราคาดีมากหลังจากที่มีข่าวว่ากินมะพร้าวแล้ว
ไปรอบดิ
รู้เลย
<laughs> ช่วยปลุกเซ็ก
เฮ้ยจะ กี่อันแล้วเนี่ยแต่ดูยัง
คนจีนบอกไว้
อีกอันยังไงก็คือ
ใคร
นี่
อ๋อเขาเล่นใหม่
อยากให้ลงมาล้าง
มะพร้าวเขาเรียกเป็นทลายใช่ไหม
เล่นใหม่
ตุกบ้างสิ
ใช่ใช่
11 12 14 16
เอ๊ะ
มีถุงมือลงมาล้างตุกมั่ง
พวกมึงไม่มีโกงกูอ่ะ
เอาหอกเอามาถุงมาล้างก็ได้
ไอ้คนเหลือเปล่า
อร่อยมาก
เออ ช่วยเขาล้างหน่อยไม่ต้องแจกนะ
อันนี้มะพร้าวจากสวนน้องจอยราชบุรีนะครับ
7 8 20 22 24
ไม่เป็นไรน้ำตักเหมือนกัน
ได้นะ26 28 30 31
แต่ยังผมแก่จะล็อก
32 34 36 38 40
ทันไหม
ตอนนั้น
<laughs>
เล็กเขียวได้คู่นะ ถ้าไม่เล็กปล่อยมาเลย
ทำไมเสียเหรอ
41
ไปนู่นมามึงดิ
41 42 41 42 44 46 48
นี่วิธีการปลูกมะพร้าวเขาก็จะขุดร่องไว้แบบนี้
7 ดีตรงนั้นน่ะ
เพื่อเวลาตัดมะพร้าวลงมาเสร็จแล้วเขาก็จะ
บ้าน 4
ใช้ทางน้ำหรือว่าร่องน้ำในการเคลื่อนย้ายมะพร้าวที่ตัดได้
โอ้
เจียวโน่น
49 นะ50 52 54 55
มอพ่อไปหลังอะไร เจียวนู่นมา
56 58 6 1
เอาหมดเหรอ
62 64 66 67
เตอร์ไปไหนอะ
8
ได้ไปนู้นไง
69